ในส่วนที่ สอง ของ Satellite Training Series เราได้เรียนรู้ว่า Inverter สามารถควบคุมความเร็วมอเตอร์ได้เช่นกัน ดังนั้นคุณอาจสงสัยว่าอะไรคือความแตกต่างระหว่าง AC Servo กับ Inverter ที่จริงแล้ว AC Servo และ Inverter มีพื้นฐานที่ค่อนข้างแตกต่างกัน และใช้สำหรับวัตถุประสงค์ที่แตกต่างกันด้วย ต่อไปนี้คือความแตกต่างที่สำคัญระหว่างอุปกรณ์สองชนิดนี้ ความแตกต่างที่สำคัญที่สุดก็คือ AC Servo มี Servo Lock ในขณะที่ Inverter ไม่มีกลไกการล็อกใดๆเลย ฟังก์ชันการทำงานนี้จะต้องอาศัยสัญญาณจาก Encoder ซึ่งมีอยู่ใน Servo Motor Servo Lock หมายถึงสถานะที่ Servo Motor รักษาการควบคุมวัตถุไว้ เพื่อให้วัตถุคงอยู่ในตำแหน่งที่ต้องการ หากไม่มี Servo Lock แรงจากภายนอกที่กระทำต่อวัตถุอาจทำให้วัตถุเลื่อนออกจากตำแหน่งได้ หากวัตถุที่ถูกเลื่อนออกจากตำแหน่ง Servo Motor จะสามารถกลับเข้าสู่ตำแหน่งได้โดย Servo Lock ความแตกต่างอีกประการหนึ่งก็คือจำนวนชุดอุปกรณ์ที่สามารถเชื่อมต่อได้ AC Servo สามารถเชื่อมต่อได้กับมอเตอร์หนึ่งชุดเท่านั้น ในขณะที่ Inverter สามารถเชื่อมต่อกับมอเตอร์ได้หลายชุด การตัดสินใจว่าจะใช้ AC Servo หรือ Inverter จะขึ้นอยู่กับการใช้งานของอุปกรณ์ ต้นทุน และปัจจัยอื่น ๆ ตรวจสอบให้แน่ใจว่าได้เลือกประเภทของอุปกรณ์อย่างถูกต้องสำหรับกรณีของคุณนะคะ